มาแล้วบอสณวัฒน์ชี้แจงเรื่องซองแดง 20 บาท เผยไม่เคยด่าประชาชนโง่กลายเป็นประเด็นดราม่าหนักเมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาสำหรับเรื่องซองแดงของณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ตนได้ไลฟ์ขายในราคา 59 บาท และจะใส่เงินตั้งแต่ 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 บาท และ 1,000 บาท โดยเป็นการเล่นสนุกสนาน ทางนี้ท่ามกลางชาวเน็ตที่สั่งซื้อ ส่วนมากต่างออกมาเผยว่าในซองมีแค่ 20 บาทเท่านั้น ล่าสุดณวัฒน์ได้ออกมาเคลียร์ว่าซองแดงเกิดขึ้นเพราะเป็นเทรนด์ในช่วงตรุษจีน เราทำขึ้นมาขำๆสนุกสนานกับแฟนคลับ ทำแค่วันเดียว 24 ชั่วโมง ขายแค่ 3 ครั้ง พอเห็นคนซื้อเยอะก็เลิกขาย เราแจ้งแล้ว เป็นน้ำใจส่วนตัวไม่ใช่สินค้า เป็นการให้เพิ่ม บางคนอาจได้ บางคนอาจไม่ได้ เตือนแฟนคลับตลอด ถ้าคิดว่าไม่คุ้ม ขาดทุน หรือว่าไม่สบายใจว่าจะได้เท่าไหร่ อย่าซื้อเด็ดขาด คนได้เยอะเขาไม่ค่อยรีวิว คนรีวิวก็คือกันแนะกันแหนว่าต้องเซ็ต ยืนยันว่าไม่เซ็ต ถ้าเซ็ตก็หลอกลวง ไม่มีทาง เปิดใจกันบ้าง นอกจากนั้น ถ้าใครที่ไม่ได้จ่ายปลายทางชำระแล้ว เห็นของที่หลังยังให้สิทธิ์ในการคืนของได้ ส่วนประเด็นที่คุณพูดว่าตนไปว่าประชาชนโง่ที่ไปหลงเชื่อ แล้วมาทำเสียเอง อันนี้ยังไงก็แล้วแต่ตนยอมไม่ได้ เพราะตนไม่เคยว่าประชาชนโง่เลยสักครั้งเดียวในชีวิต